ทำไมหัวใจของนายมันถึงหล่อขนาดนี้วะเมสซี่ ล่าสุดครับ อินเตอร์ไมอามี่พังงาดคว้าแชมป์ลีกคัพครับ และกัปตันทีมอย่างลีโอเนลเมสซี่ เจ้าตัวเลือกที่จะดึงปลอกแขนกัปตันทีม สละมันออกมา แล้วยัดใส่แขนกัปตันทีมคนเก่า อย่างเดียนเดเยดลินละครับ ซึ่งเจ้าตัวเนี่ยก็บอกว่าไม่เอาผมรับไว้ไม่ได้จริงๆ แต่เมสซี่ครับก็คะยั้นคะยอดึงยัดเข้าไปจนเสร็จสรรพเสร็จพิธี และพาเดียนเดเยดลิน ไปชูถ้วยแชมป์พร้อมกันนะครับ นี่คือความใจหล่อจริงๆเลยอ่ะ และเมสซี่แหละครับ นอกจากนี้ครับ เมสซี่ยังกลายเป็นนักฟุตบอลที่ได้แชมป์มากที่สุดในประวัติศาสตร์ และเมสซี่ยังพาอินเตอร์ไมอามี่คว้าแชมป์แรกในประวัติศาสตร์ได้สำเร็จ มองไปฟังไปก็เห็นแต่ประวัติศาสตร์ ประวัติศาสตร์ GOAT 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 great of all time great of all time นี่มันคือความสุดยอดของลีโอเนลเมสซี่ เหตุการณ์นี้มันเกิดอะไรขึ้น เดี๋ยวผมพาไปดูกันเลยดีกว่าละครับ ในนัดชิงลีกครับ อินเตอร์ไมอามี่ปะทะกับแนชวิลล์ครับหนึ่งหนึ่งในเวลาสุดท้ายลากยาวยืดเยื้อไปยันจุดโทษ แล้วจุดโทษจบที่ เก้า ประตูต่อ สิบ เป็นอินเตอร์ไมอามี่ของลีโอเนลเมสซี่ทำได้ครับ และหลังจบเกมพระเอกคนนี้ก็ทำเรื่องที่พวกเราไม่คาดคิดละครับ เมสซี่จู่ๆก็ดึงปลอกแขนกัปตันทีมของตัวเองครับ ออกมาแล้วพุ่งไปหาอังเดรเยดลินพร้อมจะยัดใส่ให้แล้ว อังเดรเยดลินเนี่ยก็แบบเฮ้ยอะไรเมสซี่ไม่เอาไม่เอา ผมรับไว้ไม่ได้จริงๆ แล้วก็อย่างที่ผมบอกไปเลยครับว่าเมสซี่เขาก็ไม่สนนะครับ จับยัดเสร็จสรรพพิธีเรียบร้อยแล้วครับเรียกรอยยิ้มนะครับ จากคนที่ดูรวมไปถึงผู้เล่นในสนามณตอนนั้นได้เลยอ่ะ และทั้งคู่ครับก็ได้ชูถ้วยแชมป์ฉลองแชมป์ลีกครับ และเป็นแชมป์แรกในประวัติศาสตร์สโมสร พร้อมกันสุดยิ่งใหญ่ตระการตาเลยฮะ และคุณฟังความยิ่งใหญ่ของเมสซี่ให้ดีนะครับ ล่าสุดเลยครับ หลังจากการคว้าแชมป์ลีกคัพไปทำให้เจ้าตัวกลายเป็นนักฟุตบอล ที่สามารถคว้าแชมป์ลีกได้มากที่สุดในประวัติศาสตร์ของโลกฟุตบอลที่ สี่สิบสี่ ถ้วยแชมป์ครับ สามสิบห้า ถ้วยกับบาร์เซโลนา ห้า ถ้วยกับอาร์เจนตินา สาม ถ้วยกับปารีสแซงต์แชร์กแมง และ หนึ่ง ถ้วยกับอินเตอร์ไมอามี่ และยังไม่หมดเลยครับ หลังจากที่มาเล่นกับอินเตอร์ไมอามี่ เมสซี่ เจ็ด เกม สิบ ประตู หนึ่ง แอสซิสต์ หก Man of the Match หนึ่ง แชมป์ลีกครับ หนึ่ง ผู้เล่นยอดเยี่ยมประจำทัวร์นาเมนต์ หนึ่ง ผู้ทำประตูสูงสุดของทัวร์นาเมนต์ และเมสซี่แหละครับทำประตูในทุกรายการแข่งขันในรายการนี้นะครับ และเมสซี่พาอินเตอร์ไมอามี่คว้าแชมป์แรกในประวัติศาสตร์ของสโมสรก็เพราะเมสซี่เนี่ยแหละครับ โอ้โหแม่งสุดยอดของจริงอ่ะ คือ อย่าหาว่าผมอวยเลยฮะ ผมพูดความจริงทุกประการ ทั้งหล่อทั้งรวยชื่อเสียงครบ การประพฤติตนนะครับความถ่อมตนการพูดการจาพูดน้อยต่อยหนักนะครับทำจริงทำได้เป็นคนอุตสาหะอดทนโอ้โหแม่ง แล้วเก่งแบบเก่ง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 คือแบบอย่าว่าผมอวยเลยจริงๆนะครับก็ขอแสดงความยินดีกับเมสซี่อีกครั้งหนึ่งใครรักใครชอบเมสซี่เม้นมาคุยกันด้านล่างหน่อยสิครับและขอขอบคุณผู้สนับสนุนใจดีครับ แอท หนึ่งแปดแปด เอเชีย